ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอุปัฑฒสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง มิตรดี เป็นทั้งหมดของ พรหมจรรย์ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ นิคมของเจ้าสากยะ แคว้น สักกะ ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาค ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นผู้ มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่ากล่าวอย่างนั้น อานนท์ อย่ากล่าวอย่างนั้น อานนท์ ที่จริง ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียว อานนท์ ภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญ อริยมรรคมีองค์แปด ธรรมอริยมรรคมีองค์แปด ให้มาก ข้อความเหล่านี้ มาใน พระสูตรสังยุตตนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎก เล่มที่สิบเก้า ข้อที่สองหน้าที่สอง อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และเป็นแนวประพฤติปฏิบัติ ในการปฏิบัติธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้ว เจริญพร